กล้วยทับอร่อยอร่อยอร่อย เกี๊ยวหวานหวานอร่อยอร่อย ต้องอร่อยจริงๆนะอร่อยอร่อย ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย
น้ำตาลนิดหน่อย
ใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดหน่อย
ใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดหน่อย
อร่อยอร่อย กล้วยทับกล้วยทับ อ่าเอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง กล้วยทับกล้วยทับกล้วยทับ กล้วยทับอร่อยอร่อย ใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดหน่อย ใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยทับกล้วยทับ กล้วยทับกล้วยทับกล้วยทับ กล้วยทับและอร่อยอร่อยใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดหน่อย ใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยทับกล้วยทับอ่ะกล้วยทับกล้วยทับกล้วยทับ กล้วยทับและอร่อยอร่อย ใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดหน่อย ใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยทับกล้วยทับ อ่า